มันเป็นพวกเด็กติดกาวลูกนะ ป๋าตั้งใจว่าจะส่งมันไปบำบัดรักษาให้เลิกจากสิ่งเสพติดซะ แล้วก็จะให้โอกาสมันถ้ามันรักดีป๋าก็จะให้มันทำงานแต่ถ้ามันชั่วโดยสันดานก็ช่วยไม่ได้แล้วลูกเอ้ย <laughs>
ถ้ารออยู่ที่สนาม ไอ้พวกเด็กสลัม
เด็กคนนี้เหรอคะป๋า
ใช่ลูก <laughs> มันมาตามคำพูดเลยนะก็แสดงว่ายังมีความใฝ่ดีอยู่บ้าง งั้นเดี๋ยวลูกให้อ้นพาไปเลยกันแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวแววจัดการเองก็ได้ค่ะป๋า
เฮ้ยมันจะดีเหรอลูก
แหมป๋าคะแววเรียนจบจะรับปริญญาอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เด็กๆอ่ะเดี๋ยวให้อาผจงอ่ะไปเป็นเพื่อนแววสักคนก็ได้
งั้นก็ตามใจลูก
ขอบคุณค่ะป๋า
เธออยากดีจริงโอปอ นี่โอปอ เดี๋ยวยังไงเนี่ยในห้องข้าเองอย่าเพิ่งเข้าไปนะถ้าคุณชายเขายังไม่ตื่น แล้วถ้าเกิดว่าเขาลุกขึ้นมาเข้าส้วมอ่ะเองเข้าไปซื้อข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็โอเลี้ยง อ่ะ นี่เอาตังค์ไป ครับ อ๋อ ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงนะ และถ้าเกิดว่าปลอกหมอนมันเปรอะเนี่ยเองเอาลงมาซักด้วย แล้วก็บนห้องเนี่ยก็กวาดถูให้เรียบร้อย คุณชายเนี่ยเขาชอบความสะอาด <laughs> เองทำได้ใช่ไหมลูก
ทำได้ครับ
<laughs> โอ้มีอีกและเองเก็บผ้านะของคุณชายกับของข้าลงมาซักอาดด้วยพอแห้งก็รีบใส่เรียบร้อยนะ <laughs> ไปละ ป้าจิ๋มครับ อะไรอ่ะ
ผมขอไปโรงเรียนได้ไหมครับ ผมจะหาเงินเรียนเอง
โอ้ยจะไปเรียนทำไมให้มันมากเรื่อง เนี่ยเขาว่าเองนี่นะคอยอยู่ดูแลคุณชายเขาเวลาข้าไปทำงานเนี่ยดีที่สุดแล้ว โอ้ยคิดจะเรียนเลยอะไรทำไม ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งโตยิ่งเซ่อรู้ไว้ด้วยน่าเบื่อจะตาย
ฟ้าลมฝน แต่เพียงผู้เดียวไม่เหลือใคร ให้ยึดเหนี่ยวแทนที่เธอ หากว่าฝนหมดฟ้า ฟ้าคงสว่างเป็น
ขอโทษนะ
เชิญก่อนครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณทัชชาเอาก่อนละกัน
ผมกำลังคิดว่าจะไปหาคุณแววตาที่บ้านพอดีเลยนะฮะเพื่อนพี่แช่โทรมาชวนไปทานข้าวด้วยกัน
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันไม่ได้ตั้งใจมาหรอกนะคะ แต่ได้จังหวะค่ะต้องพาเด็กมาโรงพยาบาล เพราะว่าแกดมกาวอะค่ะ เออคุณทัชชามีธุระอะไรเหรอคะ
คืองี้ครับพี่เขยของผมเนี่ยเขาอยากได้สาวสวยไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถยนต์รุ่นใหม่ของเขา แล้วผมก็คิดว่า คุณแววตาเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับ
โอ้ย คงไม่หรอกค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่เหมาะกับงานที่ใช้รูปโฉม
แต่ผมว่าคุณแววน่าจะทำนะครับ คิดว่าเป็นการหาประสบการณ์ แล้วก็เป็นการทำงานที่ไม่ผูกพันนานด้วย
ว่าไงคะอาจง
คุณทัชชาคงเห็นว่ามันไม่เสียหายอะไรถึงได้ชวนคุณแววไงคะ
แล้วดิฉันต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ทางเราก็ได้ความสดใสของคุณนะครับด้านความใหม่สดของตัวรถคุณเองก็อยากรู้เกี่ยวกับสมรรถนะของเครื่องยนต์รูปทรงความสวยงามของตัวรถแล้วก็สิ่งพิเศษที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ครับ
งั้นดิฉันขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะ
<laughs>
ตกลงเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปพบกับพี่เขยของผมก็แล้วกันนะครับ
แค่ไปคุยกันก่อนนะคะดิฉันยังไม่ตกลงหรอกค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะคะเกรงว่าจะไปปล่อยไก่
โอ้โหปล่อยออกมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนจับไว้เองนะยิ่งช่วงนี้เนี่ยไก่ราคาแพงมากด้วย
คุณทัชชาคะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ผมพาคุณไปพบกับพี่เขยของผมเนี่ยแกคงจะเห็นดีแล้ว ส่วนเรื่องที่จะอบรมเรื่องประชาสัมพันธ์รถเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ ผมว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของคุณแน่ๆเลยนะครับคุณ
เอาละครับวัดเชิญดีกว่าครับ
เฮ้ยโอปอ นี่ แกซักผ้าภาษาตะบักตะบวยอะไรวะฮะ เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จอีก เร่งมือเขาหน่อยสิเว้ย เดี๋ยวจะได้ไปซื้อบุหรี่กับโอเลี้ยงให้ข้า
เมื่อกี้ไปซื้อของให้ คุณชายเขายอมสั่งซื้อ
อ้าวก็เมื่อกี้มันยังไม่หมดนี่เว้ย เอ้ยนี่เร็วๆเข้า
เสร็จแล้ว
ให้ซักผ้าแค่นี้เป็นชั่วโมง
โอ๊ย
ไอ้ มึงประชดกูใช่ไหม
ไม่ใช่พอดีลานมันตกอ่ะ
ก็แล้วทำไมมึงไม่ระวังล่ะฮะ กูรู้นะ ว่ามึงแกล้งกู มึงไม่พอใจที่กูใช้งานมึงใช่ไหมไอ้โอปอ แม่มึงเขาคงทำน้องมึงมากสิท่า นี้ ถ้ากูไม่สั่งสอนมึงซะบ้าง อีกหน่อยมึงจะกำเริบมากกว่านี้ มาดิ มานี่นี่ฮะมึงกล้ามากนะใช่ไหมตายเอาให้ตายมึงเอาให้ตาย ตายไป มึง มากใช่ไหมฮะกล้ามากใช่ไหม ฮะกล้ามากใช่ไหม เฮ้ย ต่อให้กินมึงก็ช่วยมึงไม่ได้แล้ววันนี้มึงจำเอาไว้นะต่อไปถ้ามึงทำอย่างนี้อีกกูเอามึงตายแน่ไอ้โอปอมึง จำใส่กระโหลกมึงไว้
ป๋าคะ ทำไมป๋าไม่กินขนมของแววให้หมดล่ะคะ
พอแล้วลูกเอ้ยกินมากไปเดี๋ยวก็ตอนเย็นก็กินข้าวไม่ลงหรอก
เนี่ยขนมเจ้านี่เขาทำอะไรนะคะหวานแสบสาวเลยเยอะละคะป๋า
เอ๊ะว่าแต่แววลูก ไปส่งไอ้น้อยได้ไงลูกราบรื่นดีไหม
ดูเขามีความตั้งใจที่จะกลับตัวนะคะป๋า เห็นเขาบอกว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไปขายหนังสือพิมพ์ค่ะ
ก็ดีลูก แล้วแววแล้วลูก สอบผ่านทุกวิชาแล้วนี่คิดจะไปสมัครงานที่ไหนลูก
เราคิดว่า เราจะเริ่มจากจ็อบเล็กๆก่อนนะคะป๋า เห็นเพื่อนแววนะคะชวนแววไปสมัครเป็นประชาสัมพันธ์รถยนต์รุ่นใหม่นะคะ เขาจะนัดคุยกับผู้จัดการพรุ่งนี้ ป๋าอนุญาตนะคะ
ก็ดีลูกนะ ลูกเห็นเหมาะสมมันก็ ทำใจลูกเถอะ
คุณคะป๋า ป๋าคะ กินอีกคำนะคะป๋า
โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวเย็นกินข้าวไม่ลงลูกเอ้ย
นะคะ โธ่ ป๋าคะป๋าเป็นคนสอนเองว่าไม่ให้กินทิ้งกินขว้างนะคะป๋าอีกคำ
คำเดียวแล้ว ขอบใจลูก
แต่อีกคำก็ดีนะคะป๋า
พอ
โธ่ป๋าคะนี่
ครับตายังเต็มปากเลยลูกไหม
อร่อยไหม โธ่ป๋าก็ดูแต่ผ้า
โอปอ ทำตัวเป็นเด็กดีนะ อย่าใจร้อนวู่วามเหมือนลุง ถ้าไม่ตาย คงได้เจอกัน
ลุงเสน ลุงเสน
อ่ะเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญพี่กรันสัมภาษณ์คุณแววตาตามสบายนะฮะผมขอตัวสักครู่กันแล้วกันครับ
เชิญนั่งครับคุณแววตา
ขอบคุณค่ะ
ในทัศน์บอกว่าคุณเพิ่งเรียนจบไม่ทราบจบอะไร
นิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ดี มีความรู้เรื่องรถสักแค่ไหน
แค่ขับรถเป็นเท่านั้นเองค่ะ
อ้าว แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ดูแล้วคุณก็เหมาะสม แต่ว่าจะต้องมาอบรมกันนิดหน่อยนะ ไม่ใช่เป็นพนักงานขาย คือเราจะใช้ รูปร่างลักษณะของคุณนี่แหละซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่สมัยก็มั่นใจในตัวเองมาเป็นพรีเซนเตอร์
เนี่ยเหรอคะพรีเซนเตอร์รถใหม่ของเราอะ
ครับ
นานปลาจวด
เดียวไม่เหลือใคร ให้ยึดเหนี่ยวแทนที่เธอ ซ้ำเติม
คุณแววตาตกลงใจว่ายังไงฮะ
ครั้งแรกเนี่ยดิฉันยังลังเลใจอยู่นะคะ แต่เมื่อถูกสบประมาท ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันอยากทำ
พี่สาวผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะฮะแล้วก็ก้าวร้าว ยังไงผมก็ ขอโทษแทนพี่สาวผมด้วยก็แล้วกัน
ถ้าเธอรู้ว่าดิฉันมาจากสลัมเนี่ย คงเหยียดหยามมากกว่านี้นะคะ
คุณแววตาอย่าคิดมากเลยนะฮะ เท่าที่คุณภาคเพียรจนสำเร็จการศึกษา ก็สมควรค่าแก่การยกย่องแล้วฮะ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้
ถ้าฉันกับอาจงไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแล้วก็คุณเชษฐาคิดเนี่ย พวกคุณจะคบดิฉันต่อไปไหมคะ
ผมรับได้ทุกอย่างที่คุณแววตาเป็นฮะ แต่ส่วนพี่เชษนั้น ผมตัดสินใจแทนเขาไม่ได้